โอ้ เฮ้ยมันพันอะไรทำไมขามันใหญ่แท้
ใหญ่มาก
เฮ้ย
เลิศมาก
ขาเฮ้ยขาแบบนี้สิสวย
สวย
ขาวจั๊วะเลยเนี่ย
นู่นนั่นนั่น
เนี่ยขาวจั๊วะเลยอ่ะ เจอเห็ดมันปูค่ะทุกคน อยู่ข้างๆป่าที่นกเก็บเห็ดแต่ดำ ป๊าดดูขาอย่างงาม
ขาใหญ่อันนั้นใหญ่
ขาใหญ่มาก
ขาสวย แต่ชอบ
โอ้ มันแห้งเนาะ
แห้ง
แต่ก็งามอยู่เด้
อืม
เห็นว่า
แห้งแห้ง
แห้ง
แห้งแห้งเออใช่ไหม
ช่างมันเถอะ
อืม
มันปู ดู เฮ้ยมันพันอะไรทำไมขามันใหญ่แท้
ใหญ่มาก
เฮ้ย
เลิศมาก
เฮ้ยมันใช่ไหมเนี่ย ดูสิ
มันจะเป็นป่านางงาม
ทำไม ทำไมขามันใหญ่อย่างนี้วะ
อืม
โอ้ดอกใหญ่ด้วยขาดูดิ
อืม
ใหญ่กว่านิ้วมืออีกอะ
เลิศ
เลิศเลิศเลิศค่ะเลิศ
อ๋อนี่ข้างนี้อีกนี่บานเลยเนี่ย นี่
นี่เอาดอกนี้ก่อน
อืม
โอ้โห คนดูขา
อืม
เห็ดมันปูค่ะ
นี่ใช่
ว้าย ทำไมเราเพิ่งมาเจอ
ขาใหญ่มาก
ขาใหญ่มากโอเคแต่แบบบางดอกก็ไม่ค่อยสวยเฮ้ยมันเหมือนมันปูสีน้ำส
สีอันนี้สีม่วง
ีม่วงอะ เนาะ
ขามันใหญ่ คนละพันกับไอ้ที่เราเก็บ
เหมือนพันธุ์สีม่วงเลยอะ
เหลืองๆอะเธอ มันออกหัวแดงๆเห็นปะออกม่วงๆดอกเยอะมากเลยนี่
ใช่ใช่หัวมันออกม่วง ว้าย
ลามไปนู่น
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้ออู้สะออนขามันน่ะ
เลิศมากเลยนะ
เฮ้ยมันปูสีม่วงแน่เลยเนี่ยเฮ้ย
ใช่สิใช่สิ มัน
ว้าย เดี๋ยวขามันงามต้องเก็บค่อยๆดูสิพาโท
อืม
ขาเห็ดไหม
แดดเผาไหม
ไอเราก็ตอนแรกนึกว่าแดดเผานะเฮ้ยจริงๆไม่ใช่
มันไม่ใช่แดดเผาแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยแดดเผา
แต่อย่างเงี้ยแดดเผาจริง
ไอ้หัวแดงๆนั่นมันเหมือนที่เราเก็บ
แต่ที่เราเก็บแบบว่าสมบูรณ์หน่อยอ่ะ
ม่วงไง ม่วง
มันเป็นม่วงสีม่วง
อืม
โอ้โห
เลือกนะ
รสมาก รสมาก อีกอย่างคือ มันใกล้บ้านด้วย
อือหือ
ว้ายใช่เลยเนี่ย
อืม
มันปู มันปูม่วง
ใช่สิ ดอกใหญ่เลย ขาใหญ่ด้วย
ใช่
โอ้ทางความใช่เลย
เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โอ้โหดูดอกดูขา
อืม เลิศมากเลย
เนี่ย ม่วงชัดๆ
อืม ที่เกิดกำลังเกิดก็มีนะ
ใช่ไหม
อืม
สักอาทิตย์หนึ่งต้องมาส่องดูอีกนะ
อืมน่าจะ แต่ว่ามันกำ
นี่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 
ลังเกิด เหยียบมั่งมั้งบอกว่านั่น
สงสัยมีเหยียบมั่งเอาดอกน้อยๆเราปล่อยไป
ดอกน้อยๆอย่างนั้น อืม
เรามาส่องคราวหน้ามันจะได้มีให้เราเก็บ ใช่เลยเนี่ยเฮ้ยมันปูม่วง
อืม
สีม่วงดูขา
ดูดอกข้างหน้ามันก็สะออนดอก
ดูดอก ติดทั่ว
เบลอเห็นไหม
ดอกแรกที่เราเก็บตรงนั้นน่ะที่ดอกใหญ่ๆอ่ะ
ใช่เหมือนกันพันเดียวกัน
ที่ขาใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่จนบางทีไม่น่าไม่กล้ากินนะ <laughs> ใหญ่โพด
เดี๋ยวดมก่อน เอ้ยหอม
ใช่ หอมสิ
เนอะ
นู่นนู่นใต้นู่นเห็นไหมคือ
เดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อน
อุ้ยดูขานะขานะ
โอ้โหทุกคน มันปูพันธุ์สีม่วงค่ะดูขา
อืม
ดอกมันก็ออกม่วงๆเนาะสีดูขาเขา
อืม
ที่ทั่ว โอ้ย ดูอ้าว
อืมตายา
นี่
อืม
ดอกนี้ โอ้ดูขาดอกนี้เด้อ คุณน่ะ
ใหญ่มาก
ปะโถ
ใหญ่ปานนี่ใหญ่กว่านี้อีกนะ
ใช่ไง
อืมมาฝั่งนั้นนะ
ไม่เห็นอยู่ข้างหลังเลยเมื่อกี้อะ
นู่นนู่นนู่น
เราว่าเราเห็นนะ
นู่นต้องไปตรงนู้น
ต้องไปทางนู้นใช่ไหม
จะเห็นไหม
อ๋อโอเค
นู่นข้างหน้า เดี๋ยวแล้วก็ลามไปนี่ เออ
โอ้โห
อืม มันเท่า
มันเข้าแล้ว
นี่นี่นี่จ้ะ
ไหนอีก
ดูขามันจัมโบ้ จัมโบ้ อืมทำได้
อืม โอ้โห แสดงว่าไอ้ดอกนั้นแหละที่เรามองเข้ามาตอนแรกอะ
ใช่ไหม
ที่เราว่าใช่ไม่ใช่ที่มันเหลืองๆอะ
อืม
ดูขาเขาเดี๋ยวดึงขาดีๆก่อน โอ้โห
นู่นข้างนอกอีกนะ
สีเนาะ สุดยอด ไฟฉายก็คือจะว่าอู้ซุมนี้มาส่องกบเหรอวะ เห็นไฟแวบๆเฮ้ยเธอดอกเล็กๆกลุ่มนี้เดี๋ยวอ่ะ เอานี่ก่อน
กำลังเกิด
กำลังเกิดก็เยอะเลยอ่ะ
อืม
คน โอ้โหมันปูป่าข้างๆบ้าน คุณนกจะให้ดู มีดอกนึง บางดอกก็แบบว่าเหมือนกับขาดน้ำไม่ได้น้ำแต่บางดอกก็สมบูรณ์นะคะทุกคน
โอเค น่าจะขี้เกียจข้ามไปแล้วฝั่งนี้
ไม่ต้องข้ามไปฝั่งนู้นหรอก
อืมเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวไปข้างหน้าอีกไง
ใช่ นี่ ที่เก็บดอกสมบูรณ์มากใหญ่ด้วย
อืม ใหญ่มาก
เนี่ย
อืม
สุดยอด
ดูสิ
เก็บเห็ดมันปูกันต่อค่ะทุกคน ป่าหลังบ้าน โอ้โหดูนี่เมื่อกี้ที่เก็บ ได้อยู่นะคะได้อยู่นะคะ มากันแบบ ไม่มีตะกร้าค่ะทุกคนเพราะว่า ไปช่วยเพื่อนทำงานเลิกงานแล้วก็มาเลย นี่ใส่ถุงแบบนี้ค่ะ โอ้โอ้ขาด เฮ้ยตรงนี้เหมือนมันแห้งเนาะมันไม่ได้น้ำเนาะเห็ด
แห้ง
ดูสี สีม่วงเหรอพันธุ์สีม่วงแน่เนี่ย
อืม อืม ขาใหญ่ นี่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 
โอ้ขาหลุด มันเหมือนมันไม่ได้น้ำอ่ะ
พระซ้อน ผมก็แวว โน่นข้างหลัง
เก็บมันปูนต่อค่ะทุกคน ดูดอกนี้
เข้าแล้ว ดอกไม่เข้าเลย
นี่
โอ้โหเธอนี่นี่นี่ นี่ทำแบบนี้ นี่หลายตบ
เห็ดมันปูม่วงอ่ะเพิ่งรู้นะนี่ ว่าอยู่ครั้งก่อนเก็บ ทำไมสีมันทะแม่งทะแม่ง
ปูม่วง
ดู
ขาใหญ่ ขาเป็นเลข เยอะมาก
ดูขา
เหนื่อย
สวยอะทุกคน เยอะไหม ขาทุกคน แวะมาดูเห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน
อืม อุ๊ยนอน
มันไม่ค่อยสวยอะรุ่นเนี้ย หนอนวะเนาะ
อืมนอน
รุ่นนี้มีหนอน
กินเยอะ ขาใหญ่มากเลย
ขาใหญ่
เสียดายเนาะไอ้นี่หนอนไอ้ไม่ใช่หนอนหรอกไอ้นั่น
ใช่
อืม
อากาศเริ่มเย็นแล้วไงอุ้ยดูหนอน
อืม ภาค
มาแย่งหนอนไง
สวยแต่มันภาคอืม
จ้ะ แย่งหนอนกิน มันไม่สวยอะ หนอนกินไปแล้วนะ หัวหลุดละ อุ้ยกระเด็น โอ้โห ขาเฮ้ยขาแบบนี้สิสวย
สวย
ขาวจั๊วะเลยเนี่ย
นู่นนั่นนั่น
เนี่ยขาวจั๊วะเลยอ่ะ ทำไมมันแตก มาอย่างนี้อ่ะ
นู่นข้างหน้านู่นอีกนู่น
เนาะ
มันแดดส่องมัน เหลือนิดหน่อย หัวมันแตก
ไหน
แดดส่องมันเอง เนี่ย
โอ้โห
แดดส่อง
เออแปลกเนาะ
แดดไม่ส่องมัน
โอ้ดูขาดอกนี้
ของเด็กมันร่วง
อ๋อ เอาไปส่งตำรวจแล้ว
เหรอ
ไปค้นหาดูโอ้สวยมากสองดอกนี้
อืม
ไปค้นหาดูแล้ว หาไม่เจอชื่อก็เลยต้องไปส่งตำรวจ
อืม
โอ้ยรุ่นอ่อนๆแบบนี้สิแม่
เนี่ยอันนี้ทากยังไม่ทันได้กิน
เนาะ ใช่ไงดู สวยมาก
ทากไม่กล้ากิน